ก็อย่างเช่นเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยผมว่าผู้ชายหลายๆคนน่ะไม่เคยคิดที่จะพกอะไรเยอะถูกไหมแค่กระเป๋าเราไม่มีถูกไหมพี่ต่อเราแค่มือถือกระเป๋าตังค์
อ่าใช่
จบพกในกระเป๋ากางเกงแต่ตอนเนี้ย
ผู้ชายก็คงแค่นั้นแหละ
อาจจะต้องเตรียมเหมือนกระเป๋าพวกนี้พี่ต่อที่เราเนี้ย ต้องใส่ทิชชู่นี่แล้วผมล่าสุดผมเห็นว่า กำลังหาซื้ออยู่อะครับคือในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นสบู่แผ่นนะพี่ต่อมันเหมือนว่าบางคนก็กลัวนี่ก็เอามีสบู่แผ่นขายอีกนะแผ่นเป็นแผ่นกระดาษเล็กๆให้เราใช้ที่แผ่นก็ล้างไม่ต้องไปกดร่วม
คล้ายๆเหมือนเจลล้างมือนั่นแหละถือว่า
ใช่ไม่ต้องไป
เป็นแบบพวก
แต่ว่าเป็นแผ่น
กดร่วมกับใคร
cleansing pad
ใช่แล้วอย่างผมเนี่ยบางวันผมก็ใช้รถบ้างไม่ใช้รถบ้างใช่ไหมครับสลับใช้รถกับแฟนเงี้ยผมนั่งแก๊ปอะแก๊ปเดี๋ยวนี้มันดีมากเลยนะพี่ต่อหรือแม้กระทั่งพี่วินมอไซค์อะเขาก็จะให้เรามีสเปรย์มีเตรียมก่อนทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์ให้เราเช็ดมือก่อนเช็ดรถก่อนเราขึ้นรถ
อืม
ดีมากแล้วก็ไป
ก็คงอ่ะเขาก็คงกลัวเราเหมือนเรากลัวเขาอ่ะ
ใช่
จริง
ครับมัน
ใช่
จริง
ก็เหมือนกันต่างคนต่างป้องกันเงี้ยผมก็ว่าดีว่าเออ
เราก็กลัวเขามาติดเราแล้วเขาก็
อ่า
ใช่
กลัวเราไปติดเขา
แต่ผมอ่ะอาจสงสารว่าคนที่ต้องใช้รถรถสาธารณะเรือสาธารณะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพอเราไปถึงออฟฟิศเนี่ยผมอยากจะถามเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบเทปหน้าเนาะโอ๊ตเนาะ
เออ
เราลองไปไล่ไล่คุยสัมภาษณ์พี่ๆที่เขาเดินทางเรือ
อ๋อออฟฟิศแล้วมันมีคนนั่งเรือมาด้วยใช่ป่ะพี่
ใช่
เรือ
โอ
มันต้องมีคนเรือ
เหมือนเขาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะพี่เคยเห็นข่าวแวบๆผมได้ยินื
อ
ครับ
ม
ข่าวแวบๆอะแต่เขาเปลี่ยนยังไงพี่ไม่รู้
น่าจะเปลี่ยนแต่เราไม่รู้เปลี่ยนยังไง รถไฟก็ต้องเปลี่ยนผมว่ามันมันจะต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้อะ
ใช่
อยู่กับโรคนี้ให้ได้โรคโควิดให้ได้
อืม
ใช้ชีวิตปกติที่มันอยู่ในโลกนี้ให้ได้ จะจะทำยังไง เนี่ยแหละมันประเด็นมากกว่าผมเชื่อว่าอุปกรณ์แต่ละคนเยอะขึ้น
อ่ะแล้วเราเตรียมอะไรก่อนออกจากบ้านบ้างเหรอ
ของผมเนี่ยของผมตอนเนี้ย
ผมเหรอครับ โอหรือโอ๊ต
โอหรือโอ๊ตครับ
โอ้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 
เออ
อ๋อ
มันอุตส่าห์
ใช่
อย่างของผมเพิ่งมี
กระเป๋าอุตส่าห์เอากระเป๋ามาโชว์
คุณ คุณคุณแฟนคุณแฟนน่ารัก เตรียมไว้ให้หมดเมื่อก่อนมีแค่ power bank มีอะไรนี้ต้องมีทิชชู่เปียกมีเนี่ยครับสเปรย์ ทิชชู่เพิ่มขึ้นมาคือไอ้ทิชชู่เนี่ยที่เช็ดก้นที่เช็ดโถโถไว้เนี่ย
โถชักโครกโถสุขภัณฑ์
โถเลาะ โถชักโครก
ผู้หญิงเขามีอยู่แล้วพี่โอ
เขาก็เตรียมหมด มันเตรียมหมดเป็นแอลกอฮอล์เปียกแอลกอฮอล์เจลอะไรไม่รู้เต็มคือตอนนี้แบบ
เช็ดทำไมอะ
มันเป็นแอลกอฮอล์สำหรับฉีดที่มันแบบไม่ไม่กลิ่นเหม็นไม่ทำร้ายมือพี่ต่อรู้ป่ะบางทีมันกัดแสบ
ไม่ไม่จะเช็ดโถส้วมทำไมอ่ะ
คือเวลานั่งไงครับเวลานั่งก็ เราไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงเราก็เผื่อไปเข้าห้องน้ำสาธารณะไงพี่ต่อบางทีเราเดินทางเงี้ย ผมแบบเป็นคนที่แบบ เข้าห้องน้ำบ่อย เข้าหงเข้าห้างก็แบบปื๊ดเลยเช็ดก่อนเพื่อความปลอดภัยเรา เราไม่รู้เขาเตรียมเราก็ใช้แต่ผมว่ามันก็ กันไว้ดีกว่าแก้พี่ต่อยังพกเผื่อไปก่อน
ก็ดี
ก็ยังคิดเลยว่าเอ้ยเนี่ย
อย่างพวก อย่างพวกทิชชู่เปียกบางทีมันก็ใช้เช็ดมือหรืออะไรมันก็โอเคอยู่เหมือนกันพี่
ใช่ แต่ผู้ชายไม่เคยพกไง
มันโอเคอยู่
พี่ต่อโอ้เคยพกบ่อยๆขนาดไหมเราต้องพกเยอะไม่เคยแต่นี่ต้องพกแห้งเปียกนี่คือแบบ
อ่า แต่อย่างอย่างอย่างผู้หญิงจะเป็นเรื่องปกติที่มีทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งจะต้องมีสองประเภทถ้าใช้ไม่
เครียด
อาจจะไม่ได้อ่า
เหมือนกัน
ตอนนี้มี
อาจจะไม่ได้
อยู่แล้ว
สามเลย
พกติดตัวแต่แบบอาจจะมีอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้พกติดตัว
ใช่แล้วและแล้วผมดูในเนี่ยล่าสุดว่ามันมีคลิปต่างๆเริ่มมีดาราเซเลบอะพี่ต่อมันเป็นเหมือนแท่งดิปติกแต่ไว้มันเป็นแท่งดิปติกสำหรับกดอะไว้สำหรับ
อืม
อ่า
กดลิฟต์เปิดประตูกดลิฟต์กดต่างๆอะ
อ่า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 
จริงดิ
เปิดมาแล้วพอปิด ปิดฝาปุ๊บใช่ไหมพี่ต่อเฮ้ยดาราใช้กันเยอะปิดฝาปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนเอาแอลกอฮอล์มันจะเป็นฝาจะเป็นเหมือนฟองน้ำที่ชุ่มแอลกอฮอล์มันก็จะฆ่าเชื้อพลาสติกแล้วพอเราใช้ปุ๊บก็กดปุ๊บแล้วก็ไปจิ้มนู่นจิ้มนี่เหมือนเป็นแบบ มันเป็นเหมือนทั้งลิปสติกแต่ไม่ใช่ลิปสติกเป็นสำหรับไว้กดนู่นกดนี่ตลกดี
เออแต่ประเด็น
เออ
ไว้
หนึ่งนี่
น่ารัก
กดลิฟต์กดอะไรแบบที่ใช้แบบ
คือถ้าเกิด ใช่แต่การ
ก็ดีนะ
บางครั้งนะ
กดลิฟต์ผมว่าลิฟต์น่ากลัวนะสำหรับผมอะ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าลิปตอนนี้น่ากลัวมาก
พี่ว่าเอาจริงแล้วอันที่น่า จาก จากประสบการณ์ในก่อนก่อนก่อน work from home เนี่ยนะ ส่วนตัวพี่อะพี่กลัวที่สุดคือไอ้ไอ้สแกนนิ้วเข้าออฟฟิศอะ
ครับ อ้าว
พอ
โหคราบมันเต็มเลย
อ่ะถูกถูก
คือเช็ดมือก่อนมันก็สแกนไม่ติดอีก
อ่าใช่
เพราะมือแห้งถูกปะ
มันต้องมือแห้งๆมันๆอย่างนั้นนะปื๊ดไปเลยถ้ามีก็
มันต้องมันมันมันถึงจะติดอ่ะ เออ
อ่ะจริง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 
ส่วนตัวพี่อะพี่พี่เครียดตรงนั้น
เราก็ต้องพกไงพี่ต่อพกเองตอนนี้พกทั้งแบบเจลล้างมือทั้งคือแบบผมไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเรามาถึงจุดที่ผู้ชายต้องแบบ เตรียมอ c เซสซอรี่เขาเรียกอ c เซสซอรี่ใช่ไหมในกระเป๋าอะเปิดมานี่สู้ผู้หญิงได้แล้วนะ ถ้ามีอายไลเนอร์นี่เราแต่งหน้ากันได้แล้วนะ
New Gadget
แต่ว่า
ครบครบ
ผมกะ ผมกะจะพกอย่างนี้เลยพี่ต่อพกตะกงตะเกียบไปจิ้มเนี่ย แต่มันเก๋เริ่มมีคนเรียกว่านะคนออกสินค้าใหม่ๆมาสำหรับให้ให้เราแบบ
มีมีมีมันมีมันมีมาสักพักหนึ่งแหละที่ว่าเหมือนเป็นแท่งพลาสติกหรืออะไรไว้ใช้สำหรับกดลิฟต์กดอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ชีวิตแบบนี้ได้ ใช่ไหมเนี่ย เออ กด เออ
มี
ผมบอกโห
แต่จริงๆพวกลิฟต์มันก็คืออะไรก็กดได้ถูกปะ
อะไรก็กดได้แต่
ใช่
ถูก
พวกนั้นมันแต่พวกนั้นพอมันปิดฝาแล้วมันจะเหมือนเป็นแอลกอฮอล์เช็ดฆ่าเชื้อเลยนะพี่ต่อ
พี่โอพี่โอ จำไหมผมเคยไว้ก่อนหน้านั้นที่เราไปทำงานที่ออฟฟิศเสร็จปุ๊บแล้ว panic เกี่ยวกับเรื่องแบบเชื้อโรคอะไรอย่างนี้มากทีนี้เราก็กลัวในการใช้นิ้วเนี่ยกดลิฟต์ก็เลยใช้ข้อศอกกด
ครับ เออ อ่าฮะ
ทีนี้พอมาดูอีกทีก็กดไปสามชั้น
ศอก ศอกแดง
อ่ารูดลง
ศอกเราไปสามชั้น
ใช้ข้อศอกกดได้ไม่ work อะ
ศอกใหญ่อะ
ปกติพี่ใช้ตรงตรงนี้กดเอาอะ
แต่นี้มันก็ดี
อ๋อข้อนิ้ว
แล้วก็แล้วก็
อ่า
ข้อนิ้ว
หลักๆพี่อะพี่จะพยายามสร้างวินัยในการเขาเรียกอะไรอะ เวลาอยู่ข้างนอกแล้วไม่จับหน้า
อ่าใช่ใช่เป็นสิ่ง
แต่ก็ยาก
อ่า
สำคัญอันเนี้ยเพราะว่า
เพราะเวลาอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะไม่สนใจเราก็จับไปเรื่อยอะ
แต่พี่ต่อต้องเช็ดแว่นนะ
ถ้าเกิด
พี่ต่อต้องพกต้องพกกระดาษเช็ดแว่นของโมจิแล้วนะเพราะพี่ต่อถ้าเกิดพี่ต่อใช้ผ้าใช่ป่ะแล้วเหมือนไปเช็ดแว่นตลอดเวลาแล้วพี่ต่อก็จับผ้านั้นนะ ก็เสี่ยงอีกมันต้องเป็นกระดาษที่ใช้แล้วทิ้งแบบของโมจิที่สำหรับเช็ดแว่นโดยเฉพาะมันมีขายอยู่เห็นเห็นเขาแบบรีวิวกันอยู่ว่าโอ้โหเราถึงขั้นที่ต้องไปซื้อโมจิอะไรใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันสำหรับเช็ดแว่นโดยตรงอีก
ไม่คือพี่ว่ามันกลายเป็นมันกลายเป็นอย่างเงี้ยการการสร้างวินัยที่จะแบบไม่จัดแต่หน้าตัวเองอ่ะมันยากตรงที่ว่าโอเคเวลาเราอยู่ข้างนอกหรือเราไปไหนอย่างเงี้ยสมมติว่าเวลาจากบ้านนะเคยเดินทางไปแล้วพอถึงออฟฟิศ
ครับ ครับ
ถึงปุ๊บ ก็จะการที่จะแบบยังไม่จับจับหน้าเลยแล้วไปล้างมือก่อนที่จะอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็พอได้นึกออกปะ
ครับ
อืม
แต่แค่ว่าด้วยความที่เราอยู่บ้านเรารู้สึกเราไม่ต้องทำอย่างนั้นน่ะ
อ่า
อืม
มันก็จับไปเรื่อยอย่างถ้าเกิดใครดูอย่างพี่อ่ะค่อนข้างจะดูที่เราอาจกันดูดูว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างคุยอะไรกันยังไง
อ่าอ่า
จับเงี้ย
บ้างเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้
ก็เห็นตัวเองจับหน้าตัวเองตลอดอ่ะ
ถู
เด็กก็ชอบจับหน้าตัวเองเหมือนกัน
ใช่
จับจับมาทั้งวันทั้ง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 ที่อัดเนี่ย มันก็เลยเหมือนแบบว่าขัดแย้งกับการที่เราพยายามจะบิว เรียกอะไรวินัยในการที่ไม่จับหน้า
อืม
อ่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเลยแอบแอบยาก
อืมอืม
คือจริงๆแล้วคงต้องแบบพยายามแบบทั้งไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่นอกบ้านต้องแบบฝึกอะ
อย่างตอน
ฝึกที่จะ
ใช่
ฝึก
ไม่จับหน้าตัวเองอะ
คือคือถ้ากลับบ้านก็ลำบาก
เราก็เลิกไม่ได้จริง
คือถ้ากลับเข้าบ้านเห็นว่าถ้าเกิดเป็นครอบครัวใหญ่อย่างโอ๊ตอย่างพี่ต่อผมว่ายิ่งยากนะคือเหมือนว่าพอมีคนอายุเยอะถูกไหมครับอย่างผมเนี่ยออกออกมาอยู่ข้างนอกแล้วแต่อย่างพี่ต่อกับเนี่ยผมเห็นว่าอะไรในปัจจุบันเขาต้องแบบเขาเตือนกันเหมือนที่พี่ต่อบอกเลยสร้างวินัยใหม่อ่ะ
ยาก
เหมือนว่าคุณอย่าเพิ่งไปเผลอกอดคุณพ่อคุณแม่หรือกอดลูกนะคุณต้องรีบไปล้างมืออาบน้ำเลยนะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะคุณนะตอนนี้พอคุณกำลังจะเข้าบ้านปุ๊บคุณคือพาหะแล้วนะคุณไม่รู้ไปเดินทางสาธารณะอะไรบ้างแต่ว่า
ใช่ใช่
ถ้าคุณรักคนในครอบครัวจริงอ่ะคุณต้องแบบหยุดอย่าเพิ่งเข้าใกล้ฉันอย่าเพิ่งเล่นกับน้องหมาเลยทั้งสิ้นเราต้องรีบพุ่งเข้าห้องน้ำก่อนมันแบบ
อืม
ผู้หญิงกับบ้านเราโชคดีนะที่ที่เขาเรียกว่าวัฒนธรรมเราอะในการทักทายมันเป็นการไหว้อะไรอย่างนี้นะ
แอบยากต้องเหมือน อ๋อ อ่าใช่ไม่ใช่กอด
หรือไม่ก็คือ
แต่
เกิน
แค่แบบทักกันเฉยๆอะ
เออมันไม่เหมือนฝรั่งที่ว่ามันจะเป็นแบบว่ากอดกันหรือจับ
ครับ เข้าอืมอ่ะ
กอดกันคิส
มือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อืมอ่ะอืมอ่ะ